เลิกงานแล้วกลับมาดูโกลดี้อยู่ไหน นอนอยู่นี่เอง <laughs> เป็นไงบ้างนอนทั้งวันเลยอะ ตื่นแล้วใช่ไหมเนี่ย ฮะ ตื่นยัง โอ้โห นอนสบาย ไป ลงไปกินมื้อเย็น ง่วง สวัสดีค่ะทุกท่าน ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว เลิกงาน โกดี้ก็นอนอยู่บ้าน ตั้งแต่ เช้าอะค่ะ เขากลับเข้ามาราวๆ 8 โมงเช้า ก็นอนไปเลย จนถึงตอนนี้ 5 โมง เดี๋ยวคงจะได้เวลากินอาหารแล้วก็ออกไป สวัสดีก่อนเร็ว หาวอีกแล้ว <laughs> สวัสดี หิวใช่ไหม ไปกิน